ทุกคนเคยตั้งคำถามกับตัวเองง่ายๆไหมคะว่ากระดาษเหลือใช้แบบนี้เราสามารถเอามาทำอะไรได้บ้างนะ วันนี้ตุ๊กมาตอบโจทย์เพื่อนๆกันแล้วนะคะ กระดาษเก่าเหลือใช้แบบนี้สามารถนำมาทำเหรียญโปรยทานง่ายๆได้ค่ะ มาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลย ใช้กระดาษ 1 แผ่น ลูกอม แม็ก ริบบิ้น กรรไกร กาว และก็ดอกไม้ตกแต่งค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราใช้กระดาษเพียงแค่ 1 แผ่นนะคะ กระดาษแบบนี้เลย จากนั้นให้เพื่อนๆพับครึ่งแบบนี้ อย่าเพิ่งกรีดกระดาษนะคะ ใช้มือกรีดกระดาษที่ปลายทั้งสองด้านค่ะ ตรงกลางเราไม่ต้องกรีดก็ได้นะคะ จากนั้นคลี่กระดาษออก แล้วพับให้เป็นสามเหลี่ยมทั้งสองด้านเข้าหากัน โดยใช้เส้นกึ่งกลางที่เราพับไว้เมื่อกี้ค่ะ พับอีกหนึ่งฝั่งเหมือนกันนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆพับด้านล่างขึ้นไปบรรจบตรงข้างบนตรงนี้ค่ะ ให้พอดีเส้นกระดาษที่เราพับลงมานะคะ กรีดกระดาษให้เป็นรอยทั้งสองฝั่งเลยค่ะ จากนั้นให้พับครึ่ง กดกระดาษให้เป็นรอยตรงกึ่งกลาง พับครึ่งตรงนี้นะคะ ให้ถึงตรงที่เราแบ่งเส้นไว้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เราเอาลูกอมและเงินเหรียญ1บาทหรือ2บาทก็ได้นะคะ มาใส่ ถ้าเพื่อนๆไม่มีลูกอมไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราจะใช้กระดาษแข็งขนาด2คูณ 2.5 เซนก็ได้นะคะ จากนั้นให้ทำการห่อให้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ โดยการบีบตรงกลางแล้วก็บีบปลายทั้งสองฝั่งเข้ามาหากัน จัดทรงให้เรียบร้อยตามที่เราชอบนะคะ ก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมลักษณะแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆนำริบบิ้นที่เราเตรียมไว้ขนาด 21 เซนนะคะ อันนี้คือเราตัดเผื่อไว้แล้วค่ะ เราจะทำการติดริบบิ้นที่ตัวเหรียญโปรยทานของเรานะคะ วันนี้เหรียญโปรยทานของเรามีชื่อว่าเหรียญโปรยทานขนมใส่ไส้ค่ะ สำหรับวันนี้เนื้อหาสาระดีๆของคลิปนี้ที่จะนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆก็คือประโยชน์ของเหรียญโปรยทานนะคะ เพื่อเป็นของขวัญหรือว่าของชำร่วยในโอกาสพิเศษต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบวชงานกฐิน งานแต่งงานก็สามารถใช้ได้นะคะ ก็จะช่วยสร้างบรรยากาศสร้างความสุขให้กับผู้ที่ได้มาร่วมงาน อีกอย่างเหรียญโปรยทานยังสามารถสร้างความสามัคคีในขณะที่เราช่วยกันทำได้นะคะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆใช้แม็กเย็บและดึงจัดกระดาษค่ะ เราจะจัดทรงแบบนี้นะคะ ดึงขึ้นให้กระดาษมีลักษณะสูงสวยงามค่ะ และตกแต่งด้วยดอกไม้นะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นเลื่อมดอกไม้สีแดง ตกแต่งด้วยดอกไม้เรซินจิ๋วขนาด 6 มิลค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้โบหรือว่าอะไรตกแต่งก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่มีสามารถใช้ ริบบิ้นอย่างเดียวนี้ก็ได้ค่ะ ติดตกแต่งเข้าไปเลยนะคะ สุดท้ายขอส่งกำลังใจให้เพื่อนๆที่กำลังฝึกทำเหรียญโปรยทาน เรามาสร้างสรรค์เนื้อหาที่มีประโยชน์และมีคุณค่า ส่งต่อความรู้เกี่ยวกับการทำเหรียญโปรยทานสวยๆ การทำเหรียญโปรยทานอาจจะใช้ความพยายามและก็ความตั้งใจจริงนะคะ สุดท้ายแล้วตุ๊กเชื่อว่าเพื่อนๆจะสามารถทำสำเร็จด้วยกันได้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ ช่วยให้เพื่อนๆสามารถทำเหรียญโปรยทานจากวัสดุเหลือใช้ได้อย่างสวยงามนะคะ